แมงสาบบินเข้าปาก <laughs> เคี้ยวไปแล้ว จะทำยังไงดีที่นี้อูมามิฮะ <laughs> เจอแล้วครับกระทู้ต่อไปแมลงสาบบินเข้าปากครับ ถ้าคุณโดนแมลงสาบบินเข้าปากแล้วกัดมันโดยบังเอิญคุณจะทำอย่างไรต่อไปโอ้โห แค่ชื่อกระทู้ก็แบบ มันจริงเหรอเนี่ย วันนี้ระหว่างขับรถกลับบ้านจังหวะพอดีเห็นคนทาน ร้านอาหารข้างทางโดนแมลงสาบบินเข้าปากไปโอ้แต่ไม่ทันได้ดูต่อเพราะไฟเขียวก่อนเลยนำมาเป็นประเด็นวันนี้ครับ ตาดีนะครับเนี่ย ขับรถผ่านยังอุตส่าห์เห็นคนกินข้าวข้างทางแล้วแมลงสาบบินเข้าปาก มันจังหวะเป๊ะมาก 1. ถ้าคุณโดนแมลงสาบบินเข้าปากแล้วกัดมันโดยบังเอิญคุณจะรู้สึกยังไง 1. กลืนลงไป 2. คายออกมา 3. ไม่แน่ใจ 4. อื่นๆโปรดระบุ <laughs> พี่ปอเป็นพี่ปอเผลอกัดแมลงสาบ ที่บินเข้าปากเราพี่ปอจะทำยังไง
คายสิ
คายสิ
คายแล้วก็ถูถูแล้วก็บ้วนปาก
มาดูคอมเมนต์กันดีกว่า ใครจะกลืน นั่นน่ะสิใครจะกลืน มีคอมเมนต์ตอบมาไหนและเคี้ยวไปเถอะครั้งหนึ่งในชีวิต โอ้ my god รสชาติอูมามิไหมล่ะนั่น อูมามิฮะ อาจจะอร่อยก็ได้นะ หาตรงไม่แน่ใจนี่แหละ <laughs> บางคนอาจจะอึ้งสตันไปเลยนะ แมงสาบบินเข้าปาก เคี้ยวไปแล้ว กลืนต่อ หรือเคี้ยว เคี้ยวกลืนต่อหรือถุยดีวะจะทำยังไงดีที่นี้อะไรงี้ ระหว่างที่ไม่แน่ใจและกำลังครุ่นคิดนั้น คงจะอมไว้ก่อนสินะครับ ไม่แน่ใจคืออมไว้แบบนั้นจนกว่าจะตัดสินใจ นั่นน่ะสิแล้วจะอมนานไหม โอ้ย มีคนบอกถามได้ก็ต้องอ้วกแตกสิฮะ โอ้ยไม่ไหวอย่างแรงคายค่ะคาย ดูความคิดเห็นที่ซ่อนไว้ คายทั้งน้ำตาด้วย เป็นผมคงจะ คายออกมาทั้งข้าวทั้งทุกอย่างที่อยู่ในปากนั่นแหละครับเผลอๆอ้วกออกมาด้วยนะครับ สปอยอันล่างสุด ภาพคงจะเป็นอย่างนี้ ก่อนมันสิ้นใจพร้อมน้ำหล่อเลี้ยงภายในตัวเองของมันที่ไหลเยิ้มมาเป็นทาง ให้ปลายลิ้นได้รู้รสชาติสัมผัสออกมาอีกทีโอ้โอ้ โอ้ ผมจะอ้วกครับ ถ้ากลัวคนอื่นเห็นผมคงต้องตั้งใจเคี้ยวและทำท่าอร่อย อันนี้ก็มาได้ไงเนี่ยคิดได้เนาะ สมมุติ เคี้ยว กำลังก้าปากเคี้ยวข้าวปั๊บแมลงสาบบินเข้าไปปุ๊บกินพร้อมข้าวปั๊บ เฮ้ยรู้ตัวเป็นแมลงสาบมองก่อนคนมองไหมว่าอุ๊ยมีคนมองด้วยทำไงดี เขาอาจจะไม่รู้ว่าเป็นแมลงสาบก็ได้เขาอาจจะไม่เห็นเคี้ยวแมงเคี้ยวไปเคี้ยวเข้าไป กลืนมันลงไป อาจจะแก้อายได้นะ อย่านะครับอย่าทำอย่างนั้น เดี๋ยวมีถามว่าแล้วทำท่าอร่อยทำยังไง ไอ้ตั้งใจเคี้ยวเนี่ยมันไม่เท่าไหร่ นะแต่ต้องทำท่าอร่อยด้วยเนี่ย Very good อย่างนี้ครับ อึ้งมองหาที่พึ่งร้องไห้และหลอนมากวิ่งไปหาที่ปลอดภัยเพื่อหลบซ่อน เข้ากระทู้นี้แล้วน้ำตาไหลมือสั่นขนลุกกลัวแมลงสาบมากๆกลัวสิครับ ผมเนี่ย สองอย่างเลยที่นึกออกนะถ้าถามว่าไม่ชอบสัตว์อะไรกลัวสัตว์อะไรนะหนึ่งเลยครับตุ๊กแก ตุ๊กแกนี่มีความหลังกับผมมากนะสองคือแมลงสาบ ตุ๊กแกมีความหลังกับผมยังไงเล่านิดนึงแล้วกัน คือผมไม่เข้าใจว่าคนเจอตุ๊กแกทำไมต้องไปเจอที่ห้องน้ำ แล้วมันไม่ได้เจอแบบ ปกติมันเจอจังๆก็คือว่าครั้งแรกที่เจอตุ๊กแกคือการ เข้าห้องน้ำแล้วเราก็ นุ่งผ้าขาวม้าครับตอนเด็กๆนุ่งผ้าขาวม้าเข้าห้องน้ำ พอเข้าไปปุ๊บปกติเลยเราก็กะปิดประตูปั๊บจะล็อกกลอนพอจะล็อกกลอนปุ๊บเงยหน้ามาตุ๊กแกอยู่ตรงหน้าตรงนี้พอดีเลยครับหลังประตูคือแบบพอเห็นปุ๊บ สมองประมวลผลทันทีว่ามันต้องเป็น สัตว์ประหลาดหรือมันต้องเป็นตัวอะไรสักอย่างคือสมองมันระเบิดทันทีอ่ะแบบว่า มันเป็นภาพที่เร็วมากตอนนั้นณตอนนั้นคือแบบเหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมากพอเงยหน้าปุ๊บพับปุ๊บเปิดประตูได้ร้องลั่นเลยครับวิ่งออกมาผ้าขาวม้าหลุดนี่คือไฮไลท์นะ ไม่ได้กลัวอย่างเดียวอายก็อายนะ ตุ๊กแกชาตินี้ก็ อย่าเจอเลยนะถ้าเจอตุ๊กแกทีนี้คือแบบทุกครั้งเข้าห้องน้ำต้องเช็คตุ๊กแกก่อนฮะไม่ได้เช็คระบบไฟไม่ได้เช็คน้ำว่าไหลไหมนะครับเช็คตุ๊กแกก่อนนะฮะ ไปต่อ อ้วกแตกค่ะ ตามด้วยบ้วนปากด้วยน้ำเปล่าให้เยอะที่สุดในตอนนั้นเข้ากระทู้นี้แบบต้องเอามือถือออกห่างค่อยๆดูกลัวมีภาพประกอบ ถ้าเป็นคุณจะทำยังไงอยากรู้มากเลยลองคอมเมนต์มาด้วยนะครับอยากรู้ว่าเป็นคุณเนี่ย กินข้าวอยู่แมลงสาบบินเข้าปากแล้วเผลอกัดเข้าไปด้วยเนี่ย คุณจะทำยังไง จะอ้วก คุณจะคาย หรือคุณจะเคี้ยวต่อ แล้วต้องทำท่าอร่อยด้วย หรือคุณจะกลืน คุณจะทำยังไงครับ เคยเหยียบแมลงสาบด้วยเท้าเปล่าแบบไม่ตั้งใจค่ะ เดินเจอกันในห้องน้ำแล้ว แต่ ต่างคนต่างวิ่งเราเลย พลาดเหยียบเขาเลย เสียงดังกรับเหมือนถุงพลาสติกยุ่ยๆ ช็อกมาก ล้างออกแล้วยังรู้สึกเหมือนติดอยู่ที่เท้าตลอดเวลา นี่ขนาดเท้าเหยียบ ถ้าเข้าปากมันจะ ไม่อยากจะคิด โอ้ ฮาแตกฮักแตกฮักแตนนะสิครับ <laughs> คายทิ้งสิ เผลอๆอาจจะอ้วกแตกก็ได้ ให้หมอวางยาสลบแล้วล้างปากล้างท้องด้วยเผื่อมีเชื้อโรคเข้าไป เอ้ย นั่นน่ะสิครับ เรื่องเชื้อโรคด้วยนะฮะ ต้องอันตราย อย่าไป อายครับ อย่าไปอายแล้วทำเนียนกิน ไม่ต้องเนียนทำท่าอร่อย มันมีเชื้อโรคนะคุณ เฮียร้องไห้น้ำตาท่วมครับ <laughs> รับไม่ได้ เฮียไหนก็ไม่รู้นะครับ คนคอมเมนต์ชื่อเฮียเบ้นะฮะ เฮียเบ้ ฆ่าตัวตายครับ โอ้โห คิดเหมือนกันเลย แต่เอาเข้าจริงคงทำไม่ได้ เป็นคำถามที่สยองมากที่สุดขนลุก เวอร์ไปนิด แต่ก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน คือแบบมันเป็นความรู้สึกเหมือนอยากจะตายตรงนั้นเลย พลาดได้ไงเนี่ย ชีวิตไหนเนี่ย จะบัดซบได้เท่าแมลงสาบบินเข้าปากแล้วกัดอีกเนี่ย เราเลือกกลืนลงไป ฮะ เพราะไม่ไหวจริงๆ ถ้าคายออกมามีหวังช็อกแน่ คงหลับตาปีแล้วกลืนไปเลย แล้วคงตัวแข็งอยู่อย่างนั้นสักพัก <laughs> อาจจะไม่มีการขยับลิ้นใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวรถออก <laughs> อันนี้เขาตอบได้เรียวมากนะฮะ ตอบ ตาม inner เลยนะเนี่ย มันไม่ไหว คายออกมาช็อก หลับตาปีกลืนไปเลย ไม่ได้นะคุณ ไม่ได้นะ ผมนึกภาพตามนะ ไม่ได้นะคุณ คายออกมาร้องไห้ราวกับโลกจะแตก กรอกวิมล้างปากรัวๆ จะเอาอยู่ไหมเนี่ย เป็ดสัก10 ขวดไหมครับเนี่ย บางพลีให้มันไป เป็นสัจธรรมของแมลง ที่เมาเหล้าจนไฟลุก ดับไฟที่เรือน ต้นเพลิง คือดับที่ผังรวงผึ้งฉันใดเอาน้ำใหม่ น้ำเอาใหม่ อะไรครับเนี่ย เดี๋ยว มาเป็นกลอนเหรอครับ ผมไม่เข้าใจ ผมไม่เข้าใจคอมเมนต์นี้ แนวสัจธรรมที่แมลงเม่า ที่อะไร เป็นสัจธรรมของแมลงที่เมาเหล้าจนไฟลุก ผมขอข้าม <laughs> ขอข้าม บวชแล้วไปนั่งปลงชีวิต <sighs> สาธุครับ เคยแล้วอ้วกครับ รสชาติเป็นยังไงคะมีถามอีกรสชาติเป็นยังไงด้วย ครับเหม็นมากอ้วกทันทีเขาเขียนอ้วนทันทีนะฮะต้องอ้วกทันที กินแล้วอ้วนเลยเหรอคะโปรตีนเยอะนะคะอี <laughs> ไม่ใช่เขาเขียนผิดแม่ นอกจากจะคายแล้วยังจะขูดลิ้นด้วยล่ะ <laughs> นึกภาพตามทุกคอมเมนต์เลยนะฮะมันทำให้นึกภาพตามนะ จะต้องขูดลิ้นเอาแปรงเนี่ยไปแปรงลิ้นแบบ อย่างนี้เลยนะ <laughs> อันนี้บอก พ่นใส่คนข้างหน้า <laughs> แล้วดูท่าดิ มัน อาจจะมีมันอาจจะต้องมีอย่างนั้นแน่ๆนะฮะ อ้าปากแลบลิ้นโชว์นุ้งสาบแล้วเซลฟี่ค่ะ ส่วนจะกลืนหรือไม่ต้องดูก่อนว่าตอนนั้นหิวไหมเคี้ยวให้ละเอียดก่อนค่อยๆกลืนต้องระวังขามัน <laughs> ชอบติดฟัน อันนี้คือ แนวชอบของทอดอะไรอย่างงี้ป่ะฮะพวกตั๊กแตนทอดแมลงสาบทอดมีนะผมเห็นเขามีขายกันด้วยนี่ อันถ้าเป็นไอ้ที่ทอดแล้วมันก็โอเคอะครับนะ เคยโดนบินมาเกาะซอกคอ อาการที่เกิดขึ้นคือเข่าอ่อนทรุดลงไปกองอยู่กับพื้น หลังจากนั้นก็มีคนมาช่วยปัดจนมันเละคาซอก ปัดทำไมให้เละคาซอกคอ มันยิ่งกว่าโดนเกาะอีกนะครับเนี่ยเปื้อนผมเต็มไปหมดกลิ่นติดตัวไปทั้งวันรู้สึกแย่มากๆอาบน้ำเป็นชั่วโมงก็ไม่หายขยะแขยง ถ้าเข้าปากเหรอ จินตนาการไม่ออกจริงๆขอโหวตไม่แน่ใจเนอะมันเกินจินตนาการ แต่ละคอมเมนต์นะฮะ มันซีเรียสนะเนี่ยเป็นเรื่องซีเรียสนะจริงๆเจอจริงมันไม่ใช่เรื่องขำนะครับเนี่ย ของผมก็เจอมาเหมือนกันผัดกะเพรากุ้งไข่ดาวแถมแมลงสาบให้ด้วยพอทักป้าเจ้าของร้านเขาบอกว่าก็เอาออกสิ <laughs> ง่าย ถูกต้องครับป้าเอาออกสินะฮะอย่าไปกินสินะ ผมนึกได้เรื่องหนึ่งนะฮะจำได้ตอนสมัยเรียนมัธยมปลายนะฮะผม เหตุการณ์คล้ายๆกันเลยนะ ผมกับเพื่อนๆในกลุ่มนะฮะพาไปกินข้าวตามสั่งกันแถวนั้นตรงข้างมหาลัยที่หนึ่งแล้ว ตรงร้านนั้นด้านข้างเป็นคลองครับเป็นเขื่อนนะฮะ เราไปนั่งกินกัน จำได้เลยเพื่อนผมคนนี้ชื่อเน็ตนะฮะเป็นเพื่อนสนิทผมเลย สั่งกะเพราหมูกรอบนะ กะเพราหมูกรอบตอนนั้น นั่งกินไปนั่งกินมาแล้วเราก็เห็นแบบบางทีมันก็มีหนูวิ่งบ้างมีคลองอะเนาะเราก็เลยคุยกันเล่นๆนะบอกว่าเฮ้ยเพื่อนถ้าเกิดสมมุติว่ากินกินอยู่เจอแมลงสาบในจานทำไงวะอะไรอย่างงี้นะ <laughs> ทีนี้ทุกคนก็แบบ คงไม่มั้งแหมก็พูดไปถ้าเป็นจริงก็อ้วกสิครับก็อะไรสิครับนะฮะระหว่างที่พูดอยู่ก็ขำกันนะฮะระหว่างที่ขำกันอยู่เน็ตร้องเฮ้ย ทุกคนหันไปมองคืออะไรนะฮะเน็ตโชว์ตักข้าวที่อยู่ในช้อนเนี่ยเน็ตมันโชว์ขึ้นมานะฮะ เพื่อนเน็ตโชว์ช้อนขึ้นมาแล้วมีข้าวมีหมูมีแมลงสาบอยู่แต่ไม่ใช่แมลงสาบธรรมดานะครับแมลงสาบเหลืออยู่ครึ่งตัว แมลงสาบเหลืออยู่ครึ่งตัวครับ ทุกคนเงียบกันไปแบบประมาณ5 วิ แล้วก็บอกว่า แล้วอีกครึ่งหนึ่งอยู่ไหนวะ <laughs> อยู่ในท้องเพื่อนผมแน่ๆเลยอ่ะอยู่ในท้องเพื่อนผมแน่ๆเลยอ่ะโอ้โหครับ ตัดสินใจ ไม่ต้องตัดสินใจอะไรแล้วครับตอนนั้นคือถ้าถามตอบคำตอบจากกระทู้นี้คือเหตุการณ์เดียวกันในกระทู้นะ ไม่ทันแล้วครับ <laughs> ไม่ทันแล้วลงท้องไปแล้วครับเหลือครึ่งตัวนะฮะ เป็นเพื่อนๆจะทำยังไงฮะ สนุกจริงๆการนั่งดูคลิปขำๆแล้วก็มาแชร์ให้คนดูเนี่ย คอมเมนต์มาด้วยนะครับฝากติดตามฝากแชร์ฝากไลค์ให้ด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้ผมก็ ต้องขอลาไปก่อน นะครับแล้วเจอกันใหม่ See you.